โคลนตมที่เกิดจากน้ำย่อมสะอาดด้วยน้ำฉันใด บาปที่เกิดจากจิต ของเราที่เกิดขึ้น มันย่อมจะชำระความสะอาดด้วยจิต ฉันใดก็เหมือนกัน สองสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้นี้ หากเรามองลงไปจะเห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง ว่ากายกับใจของเราที่พึ่งพิงอิงอาศัยกันอยู่ มันหนีไม่พ้นสองสิ่งนี้ โคลนเกิดจากน้ำอุปมาเหมือนจิตของเรา ที่มันเกิด สิ่งที่ไม่ดีขึ้น มันเกิดจากสิ่งที่ไม่ดีถามว่าสิ่งนั้นไม่ดีเพราะอะไร เพราะจิตของเราไปปรุงแต่ง เช่นคำพูดของบุคคลอื่น ที่เราเก็บมาใส่ที่ใจ เก็บมาไว้ที่ใจแล้วมันกระทบ ที่ประสาทหูเข้าสู่ที่ใจ ทำให้ใจของเรานั้น เกิดการเปลี่ยนแปลง บางครั้งบางทีมีสุข บางครั้งบางทีมีทุกข์